วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพมหานครค่ะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตร เดินทางมายื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณาไต่สวนเรื่องการละเมิดอำนาจศาลกรณีการออกหมายค้นบ้านพักของตัวเองค่ะ โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวถึงกรณีที่ปรากฏชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์บ้านทั้งห้าหลังที่ถูกตำรวจบุกค้น นั่นก็คือเฮียแต๋มซึ่งเป็นนักธุรกิจรายใหญ่ที่จังหวัดอุดรธานี และพบว่ามีการโอนเงินมาจ่ายค่าส่วนกลางบ้านปีละ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บาทว่าเฮียแต๋มเป็นญาติของตนซึ่งเป็นญาติสนิทกันและเป็นเจ้าของบ้านทั้งหมด ส่วนที่เฮียแต๋มให้ตนเช่าบ้านอยู่นั้นมีสัญญาเช่าชัดเจนค่ะ ซึ่งตนเช่าในราคา ห้าหมื่น บาทอาศัยอยู่สองหลัง ส่วนหลังที่เหลือใช้เก็บของ ซึ่งด้วยความที่เป็นญาติกันตนจะจ่ายแพงกว่านี้ แต่เฮียแต๋มก็ไม่เอา ซึ่งบ้านที่ตนอาศัยอยู่นี้ตนได้เคยให้ข้อมูลกับปปชไว้นานแล้ว และตนบริสุทธิ์ใจค่ะ เฮียแต๋มก็ไม่ใช่คนที่ทำผิดกฎหมาย ตนเป็นคนสงขลาจึงมาหาเช่าบ้านอยู่เพื่อความสะดวกเท่านั้น ทางนี้มีรายงานว่าหลังจากนี้ตำรวจจะเร่งสอบสวนและจะออกหมายเรียกให้เฮียแต๋มและภรรยามาให้ข้อมูลถึงการครอบครองบ้านทั้งห้าหลังในเร็วๆนี้ค่ะ โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เปิดเผยในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ กรรมกรข่าวคุยนอกจอของสรยุทธสุทัศนจินดาว่าตนยังคงสงสัยพิรุธหมายจับคนบ้านที่ใช้เป็นนายโดยไม่ใส่ยศตำรวจว่าโดยปกติจะไม่ทำกันแบบนี้ค่ะอย่างตนไปขอหมายจับก็ต้องใส่ยศไปทุกครั้งและศาลก็ตีกลับมาทุกที่โดยให้กลับไปทำหมายเรียกก่อนเพราะเขามีตำแหน่งและมีถิ่นที่อยู่ที่แน่นอนถือเป็นการปกปิดหลอกศาลให้ออกหมายจับและศาลอาญากรุงเทพใต้ไปขอหมายจับลูกน้องตนก็ใช้นายทั้งหมดเพื่อปกปิดไม่ให้ศาลรู้ว่าเป็นพลตำรวจตรีเป็นพลตำรวจเอกเรื่องนี้จึงถือว่าส่อพิรุธเพราะใช้เป็นนายทั้งหมดและพอมาถึงบ้านตนก็ไม่ใช้เป็นบ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และเมื่อวันที่ผ่านมา ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตนได้โทรคุยกับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบตรซึ่งตนกับผบตรสนิทกันค่ะซึ่งผบตรบอกกับตนว่าเขาเคยมารายงานว่าจะเข้าแต่ก่อนจะเข้าก็ต้องมารายงานท่านก่อนแต่กลับไปค้นบ้านตนก่อนแล้วค่อยมารายงานท่านในภายหลังคืออยู่ๆก็เข้าเลยโดยไม่ได้บอกผบตรค่ะ